สลอธหลายคนคงคุ้นเคยและมีภาพจำกับเจ้าสัตว์โลกที่เชื่องช้าที่ทำอะไรก็ช้าไปหมด จะเดิน จะกิน จะปีน ช้าสุดๆ ว่าแต่ช้านี้ช้าขนาดไหน แล้วทำไมถึงช้า วันนี้มาก้าวไปช้าๆกับสลอธกัน สลอธเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลาง จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับตัวนิ่มและนางอาย มีสองสายพันธุ์ นั่นก็คือพันธุ์สองนิ้วกับพันธุ์สามนิ้ว อาศัยอยู่บนต้นไม้ในป่าอเมริกากลางและทวีปอเมริกาใต้ เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่ถูกเฝ้าระวังว่าจะสูญพันธุ์เพราะความเชื่องช้าของมันเนี่ยแหละ พวกมันมีขนาดตัวเท่ากับสุนัขขนาดกลาง โดยมีขนาดตัว ยี่สิบสาม นิ้ว น้ำหนักประมาณ สี่ กิโลกรัม ลำตัวปกคลุมด้วยขนสีเทาแกมน้ำตาล เข้มหรือน้ำตาลอ่อน เจ้าสลอธมีสายพันธุ์แยกย่อยไปอีก แต่โดยรวมๆก็จะคล้ายๆกัน โดยเจ้าสลอธมักอาศัยอยู่บนต้นไม้และจะทำกิจกรรมอยู่บนต้นไม้ ไม่ว่าจะกิน นอน ผสมพันธุ์ หรือแม้แต่มันตาย มันก็ตายบนต้นไม้ แต่มันจะลงมาจากต้นไม้ก็ต่อเมื่อขับถ่ายและลงน้ำ แต่มันลงไปทำไมพี่ก้าก็ไม่แน่ใจ แต่หลักๆ สลอธมันจะลงมาก็จะมีแค่สองกรณีนี้เท่านั้น เจ้าสลอธอันนะ ไม่ใช่สัตว์สังคม ชอบจะอยู่เดี่ยวๆซะมากกว่า เพราะส่วนใหญ่มันหมดไปกับการนอนซะมากกว่า มันมักจะใช้เวลานอน สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว นอนเยอะไปนะ เจ้าสลอธ แต่การเข้าสังคมไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ก็มีนะ แต่การเข้าสังคมก็คือการมานอนที่ต้นไม้ต้นเดียวกัน โอ้ย พี่ก้าและปวดหัวกับสัตว์ชนิดนี้เนี่ย โดยร่างกายของเจ้าสลอธมีมัดกล้ามเนื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ในหน้าหนาว พวกมันจึงไม่สามารถทนต่อความหนาวได้มากนัก แม้จะเป็นสัตว์ที่ดูอ่อนแอ แต่กรงเล็บของเจ้าสลอธกลับแข็งแรงมากๆ เพราะมีความยาว สามถึงสี่ นิ้ว จึงทำให้สามารถห้อยตัวอยู่บนต้นไม้ได้แบบสบายๆ แต่จะเป็นอุปสรรคเมื่อพวกมันลงมาที่พื้นดิน เลยทำให้กลายเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ช้าที่สุดในโลก โดยในหนึ่งชั่วโมงมันจะเคลื่อนที่ได้แค่ สี่จุดแปดสอง เมตรเท่านั้น จะช้าไปไหนเนี่ย เจ้าสลอธ โดยส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือระบบย่อยอาหารของมันนะครับ เรียกได้ว่ามันมีท้องที่ใหญ่มาก ใหญ่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดตัวเลย คิดดูสิเพื่อนๆ และไม่ใช่การเคลื่อนไหวช้าๆอย่างเดียวนะ การย่อยอาหารของมันก็ช้านะ คิดดู กินใบไม้หนึ่งมื้อ มันจะใช้เวลาย่อยถึงหนึ่งเดือนเลยนะ แต่หารู้ไหม ถ้าเจ้าสลอธลงน้ำเมื่อไหร่ จะสามารถเคลื่อนที่ได้เป็นสามเท่า เออ แล้วความเร็วของเจ้าสลอธนะ มันสามารถเคลื่อนที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือง่ายๆก็คือชั่วโมงหนึ่งอ่ะ มันเดินได้แค่สองร้อยเมตรอะครับน้องๆ ถ้าเปรียบเทียบกับคน ถ้าเดินไปทำงานก็คงจะมืดค่ำกันพอดี มันจะช้าอะไรกันขนาดนี้เนี่ย โดยการผสมพันธุ์ เจ้าสลอธจะผสมพันธุ์และคลอดลูกบนต้นไม้ พวกมันมีลูกได้แค่ครั้งละตัวเท่านั้น มันก็จะเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ ตัวเมียจะตั้งครรภ์ ห้าถึงหก เดือน ในขณะที่สลอธบางชนิดมีระยะเวลาการตั้งครรภ์ยาวนานถึง สิบเอ็ด เดือนครึ่ง เช่น สลอธฮอปแมน สอง นิ้ว โดยหลังจากที่ลูกสลอธลืมตาดูโลก ก็จะเกาะติดกับแม่เป็นเวลาหลายสัปดาห์ บางตัวถึงแม้จะเลิกเกาะตัวของแม่และดูแลตัวเองได้แล้ว แต่ก็ยังอาศัยอยู่กับแม่ถึง สี่ ปีเลยนะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ตอนที่มันข้ามถนน เอ้ย เอ้ย ไม่ค่อยจะมีแรงเลย ช่วยข้าหน่อย ช่วยข้าหน่อย ดูสิ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วย ไม่งั้นแบนแต่แต่แน่ แค่ข้ามถนนก็ใช้เวลาเป็นนาทีเลย บางคนน่ะนะ อาจจะบอกว่าเจ้าสลอธดูมึนๆเออๆตามหน้าตาของมัน แต่หารู้ไหม สลอธเป็นสัตว์ที่เก่งมาก สามารถเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเพื่อการอยู่รอดได้ดี ว่ากันว่าสมัยที่สลอธเชื่องช้าแบบนี้ เพราะมันเติบโตมาพร้อมกับนกอินทรี นกอินทรีมันจะชอบล่าเหยื่อที่เคลื่อนไหว มันเลยพยายามเคลื่อนไหวให้ช้า เพื่อให้รอดพ้นจากนกอินทรี อันนี้พี่ก้าก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันวิวัฒนาการมาจากตอนนั้นหรือเปล่า โดยเจ้าสลอธมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถหมุนคอได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา โห คนอย่างเรายังทำไม่ได้เลยนะเนี่ย ข้อต่อมาก็คือ หากมันอยู่ในสภาวะตื่นกลัว พวกมันก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า สี่ เมตร เลยทีเดียว รวมไปถึงพวกมันก็ยังว่ายน้ำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยนะ ว่ากันว่าพวกมันเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น สาม เท่า หากได้ยินเสียงร้องของเพศตรงข้าม ตอนจะผสมพันธุ์ ไม่ต้องสลอธหรอก กับคนได้ยินก็วิ่งปรี่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เก้า แฟกต์กับสลอธ หนึ่ง สลอธอึแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้น หืม เก่งจังนะ เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยเนอะ สอง เจ้าสลอธสามารถหมุนหัวได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะครับ หุย จริงเหรอเนี่ย มันหมุนได้เกือบรอบเลยนะ สาม สลอธจะอาศัยอยู่บนหลังแม่หลายสัปดาห์หลังคลอด ก็คล้ายๆกับคนเนอะ ก็อยู่กันจนโต สี่ เมื่อถึงฤดูหาคู่ สลอธตัวเมียจะเปล่งเสียงกรีดที่น่ากลัวดังไปไกลถึงเจ็ดร้อยเมตรเชียว ห้า เมื่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปี เคยมีสลอธตัวขนาดเท่าช้าง ชื่อว่าเมกะเทเรียม อาศัยอยู่ทั่วอเมริกาใต้ แต่ก็น่าเสียดายนะ ว่าปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้ว หก ทารอซอนัส เป็นสลอธที่อาศัยอยู่ใต้น้ำ อาศัยอยู่ในน้ำซะส่วนใหญ่ แต่น่าเสียดายมันสูญพันธุ์ไปนานแล้ว เจ็ด สลอธมีช่องท้องขนาดใหญ่ถึงสี่ช่อง ขนาดกระเพาะใหญ่ขนาดนี้ มันยังย่อยช้าเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ แปด สลอธว่ายน้ำเก่งมาก สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ เก้า สลอธที่มีสามนิ้ว จัดเป็นวิกฤตใกล้สูญพันธุ์ เพราะในวันนี้อ่ะเหลือเพียงเจ็ดสิบเก้าตัวบนโลกเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆไปเจอที่ไหนก็ให้ดูแลมันดีๆนะ ก็จบกันไปแล้ว ใครชอบเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ ให้นึกถึงช่อง HAHAWOW สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ